ครับท่านผู้ชมครับเรื่องเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศกลับมาติดตามสถานการณ์กันหลังจากที่บอกไปเมื่อวานนี้ตอนประมาณสักช่วงสายๆหว่ามก๋อก็เข้าสู่ประเทศไทยทางภาคอีสานนะครับ เวลาบ่ายโมงเมื่อวานนี้ก็จอมอยู่บริเวณภาคอีสานตอนล่าง และณขณะนี้ก็ยังอยู่ที่นั่นนะครับแต่ลดระดับลงมา โดยที่ตอนตีสี่ที่ผ่านมาพายุดีเปรสชันหว่ามก๋อ ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้
ทำให้ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกจะยังมีฝนตกเป็นวงกว้างแล้วก็จะตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งด้วยนะคะจังหวัดที่เตือนกันก็คืออุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชนครสวรรค์ลพบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีแล้วก็ตราดค่ะ
ระมัดระวังอันตรายจากภาวะฝนตกหนักถึงหนักมากรวมถึงฝนตกสะสมนะครับ วันนี้จะเห็นภาพฝนเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะในภาคอีสาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ เช่นเดียวกับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้
โอกาสเกิดฝนก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เลยนะครับ ภาคที่ฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทบทวนกัน ภาคอีสานก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาคกลางก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ภาคตะวันออกก็ แปดสิบ ค่ะ
กรุงเทพมหานครก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์รวมถึง
รวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วย
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ขณะที่ภาคเหนือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้
วันนี้จึงต้องใช้คำว่าฝนเยอะทั่วทั้งประเทศนะครับน้อยที่สุดก็คือภาคเหนือแต่ก็ยังถือว่าค่อนข้างมาก
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ นี่คือพยากรณ์อากาศวันนี้